สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินการขอมีวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายอดิศักดิ์ตะคำ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนบ้านวังจ๊อม ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ ได้เสนอขอมีวิทยาฐานะเป็นชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ ก่อนอื่นนั้นผมขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของบริบทของโรงเรียนชุมชนบ้านวังจ๊อม ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ โรงเรียนชุมชนบ้านวังจ๊อมเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสามสิบเก้า คน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาครับ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับสุขภาพครับ ขอผมได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการ พี แอล ซี กับคณะครู และสัมภาษณ์ตัวของนักเรียนครับ เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พบว่าทางบ้านของนักเรียนนะครับ ส่วนใหญ่นั้นมีคนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่เป็นประจำครับ บางบ้านบางหลังมีคนที่ มีพฤติกรรมในเรื่องของการติดสุราครับ สภาพปัญหาต่างๆในชุมชนในสังคม เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นมีอยู่แทบจะทุกชุมชนครับ ซึ่งในสังคมไทยนั้น ปัญหาของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นปัญหาที่ในในลักษณะปัญหาลูกโซ่นะครับ ที่เชื่อมต่อกันหมด เชื่อมโยงกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฟุ้งเฟ้อ ความยากจน ครอบครัวแตกแยกครับ มีปัญหาที่ก่อให้เกิดการอาจเกิดอาชญากรรมนะครับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ครับ อีกทั้งสาเหตุหลักๆของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน นั่นก็คือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ซึ่งการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้เกิดความเชื่อที่ผิดครับ ในสังคมไทยว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าดื่มสุรานั้นเป็นวัฒนธรรมครับ เป็นการดื่มที่เป็นวิถีชีวิตครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมานะครับ ทำให้คนในสังคมนั้นมองว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นเป็นเรื่องปกติครับ ซึ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนั้น เป็นช่วงวัยของวัยรุ่นครับ มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกาย เรื่องของจิตใจ เรื่องของพฤติกรรม เรื่องของสังคมครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆ ซึ่งวัยรุ่นนั้นมีทุนเดิมก็คือความคึกคะนองครับ อีกทั้งยังมีการอยากรู้อยากลอง ซึ่งเป็นปัญหาของการนำไปสู่การอยากลองเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อยากลองสารเสพติดต่างๆนะครับ ซึ่งการถ้าเกิดว่าถลำลึกเข้าไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะครับ อาจจะทำให้ วัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดเรียนครับ การ เอ่อเข้าไปอยู่ในสังคมที่ไม่ควรที่จะอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะนำไปสู่เรื่องของยาเสพติดในภายภาคหน้าในอนาคตของเขานะครับ ซึ่งการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวัยรุ่นนั้นนะครับ ส่งผลต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะครับ อาจจะทำให้เกิดเรื่องของอุบัติเหตุได้นะครับ ก็และก็ยังมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพครับ ที่มีความ เอ่อ ที่มีความเสี่ยงนะครับ ต่อการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเจ็บไข้ได้ป่วยได้อีกนะครับ ซึ่งจากปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับ จึงจำเป็นนะครับว่าทำจะต้องจัดการเรียนการสอนเรื่องรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับสุขภาพครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญกับวัยนี้นะครับกับผมจึงได้จัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับ ได้มีการทดลองใช้เทคนิคต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนครับ สุดท้ายแล้วนะครับ จะหาเทคนิคที่เหมาะสมให้กับบริบทของโรงเรียน บริบทของนักเรียน บริบทของวิชาครับ ได้ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ให้เรียนได้อยากมีความอยากรู้อยากเห็น สุดท้ายยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ในการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานั้นนะครับ ในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับสุขภาพ นั้นต้องเน้นให้ผู้เรียนนั้นมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ให้ผู้เรียนนั้นได้วิเคราะห์นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ ให้ผู้เรียนได้มีกระบวนการคิดแสดงความคิดเห็นครับ การสอนโดยใช้รูปแบบการสอนกระบวนการ ห้า ขั้นตอน จึงเป็นรูปแบบที่เหมาะสมที่กับผมได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนครับ เน้นกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning ครับ พร้อมทั้งเป็นเจ้าของการเรียนรู้ครับ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า ขั้นตอนนั้นประกอบไปด้วยขั้นตอนที่หนึ่งครับ เป็นการเรียนรู้ตั้งคำถาม หรือขั้นตั้งคำถามครับ ให้นักเรียนได้ฝึกสังเกต ฝึกฝึกสนใจปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ ทำให้เกิดความสงสัย จากนั้นครับ นักเรียนก็จะตั้งคำถามขึ้นมา ซึ่งนำไปสู่ขั้นตอนที่สองครับ เป็นการเรียนรู้แสวงหาสารสนเทศครับ นักเรียนจะต้องแสวงหาว่าสิ่งที่เขาสนใจ สิ่งที่เขาอยากจะตั้งคำถามนั้น เขาจะสามารถนำไปหาความรู้ได้จากจุดไหน หาความรู้ได้ยังไง ออกแบบการวิธีการหาความรู้ของเขาเองนะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือการเรียนรู้เพื่อสร้างองค์ความรู้เป็นของตนเองครับ เป็นขั้นตอนที่นักเรียนนั้นจะต้องคิดวิเคราะห์ข้อมูลทั้งเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพครับ สื่อความหมายข้อมูลด้วยแบบต่างๆนะครับ ขั้นตอนที่สี่ครับ เป็นการเรียนรู้เพื่อการสื่อสารครับ ขั้นนี้นำเสนอความรู้ด้วยภาษาที่ถูกต้อง ชัดเจน แล้วก็เป็นที่เข้าใจครับ ขั้นตอนที่ห้านั้นนะครับ เป็นการเรียนรู้เพื่อตอบแทนสังคมครับ เป็นขั้นตอนฝึกให้เด็กนำความรู้ ความเข้าใจนำไปใช้ในประโยชน์ส่วนรวมนะครับ หรือว่าในชุมชนของตนเองนั่นเองนะครับ กับผมได้นำกระบวนการจากการเรียนรู้แบบ ห้า ขั้นตอนมาพัฒนาและออกแบบกระบวนการ เรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาในรายวิชาสุขศึกษาในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับสุขภาพครับ โดยกระผมได้ดำเนินการดังนี้ครับ หนึ่ง สำรวจสภาพปัญหาครับ พบว่าสภาพปัญหาของนักเรียนนั้นมีสมาชิกในครอบครัวที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ สอง ศึกษามาตรฐาน ตัวชี้วัด หลักการ ทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับการสอน โดยกระผมได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า ขั้นตอนมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนครับ อันดับที่สามครับ ออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อการแก้ไขปัญหานะครับในรายวิชาสุขศึกษาในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีผลต่อสุขภาพครับ อันดับที่สี่ครับ ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนครับ มาพัฒนาและก็ออกแบบให้เป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ครับ ลำดับที่ห้าครับ ประเมินและก็สรุปผลนะครับ การจัดการเรียนรู้แบบ ห้า ขั้นตอนนั้นนะครับ เสร็จแล้วนำผลการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า ขั้นตอนที่สำเร็จที่สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ มาพัฒนาและก็ออกแบบเป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาต่อไปครับ จากการที่กับผมได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนมาพัฒนาครับ และออกแบบเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับสุขภาพนั้นนะครับ มีผลลัพธ์เกิดกับผู้เรียนดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดแปด ครับ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือร้อยละเจ็ดสิบครับ ข้อที่สองครับ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับ ร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดห้า ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือร้อยละเจ็ดสิบครับ ข้อที่สามครับ นักเรียนมีชิ้นงานสรุปองค์ความรู้ ก็คือในเรื่องของ อาการทำโลโก้หรือว่าโปสเตอร์ต่างๆ ใช้ในการรณรงค์ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นักเรียนสามารถนำไปติดไม่ว่าจะเป็นบริเวณโรงเรียน บริเวณชุมชนที่บ้านของนักเรียนได้นะครับนำความรู้ที่ได้เรียนรู้นั้นนะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ พัฒนาสังคมของตนเอง พัฒนาครอบครัวของตนเอง และที่สำคัญพัฒนาตัวของนักเรียนนั่นเองครับ จากการที่กับผมได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน มาพัฒนาออกแบบเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้นั้นนะครับ พบว่านะครับผู้เรียนนั้นสามารถวิเคราะห์ครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อสุขภาพนะครับ โดยแต่ละขั้นนั้นจูงใจให้นักเรียนวิเคราะห์โดยละเอียด และก็พัฒนาทักษะการเขียนสรุปความเป็นลักษณะของ Mind Mapping นะครับ สุดท้ายนี้ครับกระผมนายอดิศักดิ์ ตะคำครับ ขอจบการนำเสนอประเด็นแรงบันดาลใจ เพื่อประกอบการประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ